มาแล้วจ้า ไม่มีวันพุธจะทำแต่อาหารวันนี้จ้า กับข้าวตลาดมาแล้วจ้า กำลังเดินไปถึงที่แล้วจ้า เย้ ถึงแล้ว
ว้าว วันนี้มีกับข้าวจากตลาด จากแรมโบ้ตัวแสบไปตลาดมาวันนี้ เขาได้ผักมาด้วยนะ ผักสดๆ เลย เมนูที่สองอะไรนะ อะไรเขาเรียกอะไร ป่นปลาทู
ปลาทูไง
คือบ่กับป่นปลาทู จับกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บแบบนี้ มีผักพร้อม อะไรอ้วน ฮะ อะ
ผัก
ผักอะไรไหนดูดิ ไม่ใช่ผัก เขาเรียกนึ่งเห็ดตัวนะ
เทเลยนะ
เออ ก็เทเลยแหละ จะไปทำอะไร ให้พรก่อนหรือไง อันนี้นึ่งเห็ดพี่น้อง เข้าท่าอยู่เหมือนเมนูนี่ก็ได้ อะไรอีกกันน่ะ
หน่อไม้
หน่อไม้ต้ม อ้าว ไหนล่ะหน่อไม้ เอ้า โอ้ หน่อไม้พี่น้องเอ้ย เมนูอาหารแบบธรรมชาตินะ กินแบบง่ายๆ อิหยังเนาะ เสียงอัดเสียงอะไรบอก แง่ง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  ฮะ
เสียงผึ้งไง
เสียงผึ้งเหรอ
เนี่ย เนี่ย
ไหน มันอยู่ในถุงข้าวเธอนะ มันเข้าอยู่ได้ไง
มันบินเข้ามา
โอ้ บินเข้าไปอยู่ในนั่นน่ะ ผึ้ง ผึ้ง ผึ้งน้อย
ไม่ มันคือตอน
ฮะ
มันคือตอน
ปลาลูกพร้อมเสิร์ฟแล้ว มาเด้อพี่น้อง กินข้าวมื้อนี้เมนูธรรมชาติขนาดได้ อาหารเพื่อสุขภาพ จากแรมโบ้เดินตลาด ได้เวลาแล้ว อาหารเพื่อสุขภาพ อ่ะ เอาผักมา
ผักแทน
นี่อาหารจานด่วน พร้อมเสิร์ฟ อันนั้นลองชิมดูดิ แซ่บบ่ แซ่บหรือไม่แซ่บ อะไร ผักอะไร ผักสดอะไร โน่น โน่น อะไร
นี่เหรอ
นี่ นี่อะไร เขาเรียกผักอะไร อุ้ย อุ้ย มันตอด มันตอด ผักคะตอด <laughs> ชะอมตอด <laughs> หนาม หนามมันลูก หนามชะอม งั้นลองชิมดูเห็ดดิ เห็ดนึ่งหอมๆ ดิ หอมนะเห็ดนึ่ง
แต่หนูชอบกินแตงกวา
เหรอ เอากินกับป่นนะ เอาจ้ำดูดิ ป่นปลาทูนั่นแหละ เป็นไง รสชาติเป็นไงบ้าง
ก็อร่อย
อร่อยใช่ไหม แซ่บ ใช้ได้ แซ่บดีใช่ไหม มาครับ มากินข้าวกับป่น อุ้ย จ้ำแฮงเลยวะ <laughs> แซ่บครับ กินข้าวกับป่นมื้อนี้ กับป่นกับผักมื้อนี้ เมนูแบบแซ่บๆ บ้านๆ อีสานบ้านเฮา มีชะอมพร้อม มีหน่อหมอกหน่อไม้ มีผัก มีหมี่ ครบ อาหารเพื่อสุขภาพ นะ เว้าแล้วก็ลงมือครับ แซ่บๆ มื้อนี้